แอร์อินเวอร์เตอร์คืออะไรต่างจากแอร์ดั้งเดิม อย่างไรเลือกแบบไหนดีกว่าเครื่องปรับอากาศ หรือแอร์เป็นอุปกรณ์สำคัญในบ้านของเรา แบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักได้แก่เครื่องปรับอากาศแบบอินเวอร์เตอร์และแบบดั้งเดิม บทความนี้จะเปรียบเทียบข้อดีและข้อเสียของเครื่องปรับอากาศทั้งสองประเภท รวมถึงวิธีการทำงานข้อดีและข้อเสียของแต่ละประเภทแอร์อินเวอร์เตอร์คืออะไรแอร์อินเวอร์เตอร์คือเครื่องปรับอากาศหรือแอร์ที่ใช้เทคโนโลยีอินเวอร์เตอร์ในการทำงาน โดยมีประสิทธิภาพด้านพลังงานที่เหนือกว่า มีความสามารถในการทำความเย็นและทำความร้อนที่สม่ำเสมอและลดเสียงรบกวนแอร์อินเวอร์เตอร์ต่างจากแอร์แบบดั้งเดิมอย่างไร หัวใจสำคัญที่ทำให้แอร์ทั้งสองแบบต่างกันคือคอมเพรสเซอร์แอร์อินเวอร์เตอร์ใช้คอมเพรสเซอร์ ความเร็วแปรผันปรับรอบการทำงานตามอุณหภูมิห้อง เย็นสบาย สม่ำเสมอประหยัดพลังงานทำงานเงียบกว่าแอร์แบบดั้งเดิม ใช้คอมเพรสเซอร์ ความเร็วคงที่ทำงานแบบเปิดปิดใช้พลังงานมาก เสียงดังเย็นไม่คงที่แอร์อินเวอร์เตอร์ฉลาดกว่า ประหยัดกว่าแอร์อินเวอร์เตอร์มีอินเวอร์เตอร์สวิตช์ช่วยปรับการใช้ไฟฟ้าตามสภาพอากาศ อากาศร้อนจัดปรับเพิ่มกำลังอยู่บ้านหลายคน ปรับเพิ่มกำลังอากาศเย็นสบาย ปรับลดกำลังส่งผลให้ประหยัดพลังงานมากกว่าแอร์แบบดั้งเดิมสรุปแอร์อินเวอร์เตอร์ประหยัดไฟเย็นสบายเงียบกริบปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม ราคาสูงแอร์แบบดั้งเดิม ราคาประหยัดกินไฟเสียงดังเย็นไม่คงที่ปล่อยสารทำลายโอโซนแอร์แบบไหนเหมาะกับคุณ ต้องการประหยัดไฟ เย็นสบายเงียบเงียบเลือกแอร์อินเวอร์เตอร์งบจำกัด เน้นใช้งานนานๆ ไม่ซีเรียสเรื่องเสียงเลือกแอร์แบบดั้งเดิม